ท่านประธานที่เคารพกับผมอรรถวิชช์ สุวรรณภักดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครประชาธิปัตย์ ก็ตั้งใจมา สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่3แล้วก็ได้มีการเลื่อนกระทู้ของผม มาเป็นสัปดาห์นี้นะครับ ประเด็นที่จะมีปัญหาเนี่ยนะครับแล้วก็จะถามท่านเนี่ยก็คือการไปพบปะ กันระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมของไทยก็คือท่านพลอากาศเอกสุกำพล สุวรรณทัตกับท่านพลเอกเตียบัน รัฐมนตรีกลาโหมของประเทศกัมพูชา แล้วก็ไปพบปะกันบริเวณปราสาทพระวิหาร ใน วันที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับก่อนอื่นครับผมต้องกราบขอประทานอภัยท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับเพราะว่าก็รู้จักกับท่านอยู่ด้วยเหมือนกันเพราะเรียนหลักสูตร DCP ด้วยกัน แล้วก็ท่านเป็นผู้อาวุโส ต้องกราบขออภัยว่าถ้าข้อความต่อไปนี้อาจจะมีข้อความบางอย่างที่ทำให้ท่านไม่สบายใจแต่ว่าท่านเป็นชายชาติทหารและปฏิญาณตนในการรักชาติศาสน์กษัตริย์ไว้แล้วก็ต้องกราบประทานอภัยด้วยนะครับถ้ามีข้อความใดรบกวนท่านนะครับ มันจำเป็นที่จะต้องอภิปรายครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นข้อสงสัยจริงๆว่าการขึ้นไปบนปราสาทพระวิหารเนี่ย โดยคำเชิญของประเทศกัมพูชาเนี่ยมันจะเป็นการเพียงพล้ำหรือไม่อย่างไรที่ต้องพูดแบบนี้เพราะเนื่องจากว่า เราเคยมีประเด็นข้อพิพาทกันมาแล้วกับประเทศกัมพูชาในตัวปราสาทพระวิหาร แล้วก็ได้มีคำวินิจฉัยของศาลโลกได้มีการตัดสินเอาไว้ในปี 2505 ว่าให้ปราสาทพระวิหารนั้นตกเป็นของประเทศกัมพูชา ท่านประธานที่เคารพครับในขณะนั้นเนี่ยเรามีหลักกฎหมายเกิดขึ้นใหม่หนึ่งอันครับ ไม่ว่าจะถูกโดยชอบหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับก็คือหลักเรื่องของกฎหมายปิดปาก และเหตุหนึ่งที่เป็นกฎหมายปิดปากที่ไทยโดนใช้ในขณะนั้น ก็คือ การที่มีข้าหลวงใหญ่ของไทยท่านหนึ่ง ขึ้นไปโดยคำเชิญของประเทศกัมพูชาบนปราสาทพระวิหาร แล้วขออนุญาตเอ่ยนามนะครับก็คือสมเด็จ ผมพูดสั้นๆแล้วกันนะครับกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ท่านไปโดย บังเอิญจริงๆครับในขณะนั้นเพราะว่า Resident กัมบงทมหรือผู้ว่ากัมบงทมชาวฝรั่งเศสเนี่ยมีการชักธงชาติกัมพูชาขึ้นและก็ไม่ได้มีประเด็นในการทักท้วงเลยเป็นประเด็นที่เขาหยิบยกขึ้นมาทำให้เรามีส่วนในการแพ้คดีในปี 2505 ครับ ซึ่งจริงๆในการเสด็จไปเยือนครั้งนั้นของกรมพระยาดำรงเนี่ยก็มีการสร้างถนนใหม่ในจังหวัดศรีสะเกษที่ทำให้ความเจริญรุ่งเรืองไปสู่ที่จังหวัดศรีสะเกษด้วย แต่แน่นอนนะครับลัทธิล่าอาณานิคมในขณะนั้นเนี่ยเขาก็เดินเกมหนัก และหยิบยกข้อกฎหมายแบบนี้เกิดขึ้นผมอยากนำเรียนภาพนี้นะครับผมขออนุญาตท่านประธานไว้แล้วขอขึ้นหน้าจอสักนิดหนึ่งครับห้องโสดครับ นี่เป็นภาพความกังวลใจของผมนะครับปี 2472 ครับ สมเด็จกรมพระยาดำรงเนี่ยท่านเสด็จไปนะครับแล้วก็ถ้าจะเห็นในภาพบนมีการหาบเกี้ยวไปนะครับก็ท่านก็เสด็จไปเยือน ในขณะเดียวกันในปี 2556 ท่านพลอากาศเอกสุกำพล สุวรรณทัตก็เดินทางไปเยือนครับและตำแหน่งท่านก็ใกล้เคียงกันนะครับในขณะนั้นเนี่ยท่านกรมพระยาดำรงท่านเป็นอภิรัฐมนตรีในรัชกาลที่ 7 ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในขณะที่ท่านเองก็ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมในปัจจุบันนี่คือภาพที่เกิดขึ้นนะครับภาพที่2ครับ ภาพที่2เนี่ยนะครับเป็นสถานที่ที่ถ่ายนะครับโดยปี 2472 เช่นเดียวกันนะครับ นั่นแหละครับเป็นภาพถ่ายของท่านกรมพระยาดำรงแล้วก็ถ่ายกับชาวฝรั่งเศสบริเวณที่เกิดเหตุครับ ซึ่งศาลโลกก็บังคับเราโดยใช้กฎหมายปิดปากไปแล้วนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าท่านรัฐมนตรีก็ทราบดีในเรื่องนี้ว่ามีประเด็นที่ศาลโลกได้วินิจฉัยเอาไว้ แล้วมาลองมาดูสิครับปี 2556 ครับนั่นคือภาพของท่านนะครับพลอากาศเอกสุกำพลจับมือกับท่านเตียบันครับท่านรัฐมนตรีกลาโหมครับ ปราสาทมันซ้ำรอยเดิมครับ ผมมีความกังวลใจครับ เพราะว่า ศาลในขณะนี้ศาลโลกเนี่ยได้ทำการวินิจฉัยในประเด็นนี้อยู่ กำลังจะตัดสินในปีนี้ การขึ้นสู่ศาลโลกมีหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นคู่กรณีจูงมือกันขึ้นไปขอความยุติธรรม หรือว่าจะเป็นกรณีที่มีปัญหากับประเทศภาคีของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือเป็นกรณีนี้ก็คือกรณีที่ขอตีความตามคำพิพากษาเดิม ซึ่งขณะนี้ประเทศกัมพูชาขอตีความตามคำพิพากษาเดิมซึ่งเขารอมานานแล้วครับ ว่าจะขอตีความว่าพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารเนี่ยเป็นของใคร แล้วท่านรัฐมนตรีก็ไปเยือนประเทศกัมพูชา โดยไปบนปราสาทพระวิหารแบบนั้นแหละครับ ผมจึงต้องถามคำถามแรกว่าการเดินทางไปของท่าน เดินทางไปโดยคำเชิญของใคร การเดินทางของท่าน ไปเยือนในบริเวณใดถ่ายรูปกันที่ไหน แล้วจริงๆแล้วผมเองก็ได้ฝากถามท่านประธานให้ช่วยนำเรียนท่านรัฐมนตรีไปด้วย ว่าถ้าเป็นไปได้กรุณานำภาพเคลื่อนไหวมาแสดงว่าวันที่ท่านไปเนี่ย มันไปเจอกันตรงไหนอย่างไรที่ไหนครับบริเวณใดเพราะเป็นสาระสำคัญแล้วก็เป็นโอกาสดีที่ท่านรัฐมนตรีนั้นจะได้ตอบต่อสาธารณชนและตอบต่อสภาแห่งนี้เพื่อบันทึกเหตุการณ์ในคราวนั้นด้วยครับขอบพระคุณครับ
คำถามที่หนึ่ง ท่านรัฐมนตรีตอบคำถามที่หนึ่งนะครับ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพนะครับผมพลอากาศเอกสุกำพล สุวรรณทัต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ขอบคุณนะครับท่าน สมาชิกที่ถามนะครับเรื่องนี้นะครับ ก็ตอบง่ายๆนะครับว่าใครเชิญผมไป ผม เชิญตัวเองไปครับผมขอพบท่านเตียบันไม่มีทางกัมพูชาไม่ได้มีหนังสือเชิญไม่มีอะไรทั้งสิ้น ผมโทรศัพท์ไปหาท่านเตียบันเองว่า ผมจะไปเยี่ยมทหารที่ เขาวิหารก็อยากเจอท่านด้วยจะได้คุยเรื่องชายแดนกันทั้งหมดว่ายังไงยังไงนะครับเรื่องความมั่นคงบริเวณชายแดนทั้งหมดเป็นยังไง และผมไปในฐานะที่ผมเป็นประธานคณะกรรมการ ชายแดนทั่วไปหรือที่เรียกว่า GBC นะฮะอันนี้ นะครับไปเจอที่ไหน ผมเดินไปในเขตที่มีเขตไทยแล้วก็ ขึ้นไปที่บริเวณเขาวิหารในตัวเขาวิหารซึ่งเป็นเขตแดนของกัมพูชา ครับผมจะเคลียร์นะฮะ
ท่านอรรถวิชช์ถามคำถามที่สองครับ
ผม ดีแล้วครับผมพยายามเปิดโอกาสให้ท่านได้ตอบนะครับเพราะว่าไม่ทราบว่าที่ทำไป เป็นการทำโดย รู้เท่าไม่ถึงการหรือเปล่าแต่ว่ายังไงท่านก็ได้ตอบแล้วนะครับว่าท่านได้ไปที่ไหนอย่างไรท่านประธานที่เคารพครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับ กระทรวงต่างประเทศเนี่ย ได้มีความเห็นไม่ให้ท่านไปเยือนที่กัมพูชาครับ ในบริเวณพระวิหาร กระทรวงต่างประเทศจองโรงแรมที่ชื่อว่าสุรินทร์มาเจสติกให้ท่านเรียบร้อยครับ กระทรวงกลาโหมไม่ใช่กระทรวงกลาโหมครับกองทัพครับก็ไม่มีความเห็นด้วยในการที่ท่านไปเยือนในสภาพนั้นครับ มันเลยมีประเด็นแหละครับว่า ท่านไป ที่ท่านบอกว่าท่านเชิญตัวเองไปนะครับ ท่านไปทำไมครับและจำเป็นที่ต้องไปในบริเวณนั้นหรือเปล่าเนื่องจากว่าผมได้นำภาพแสดงให้ท่านดูแล้วนะครับก็ไม่ได้เป็นภาพถ่ายบริเวณข้างในปราสาท แล้วก็นี่คือความกังวลใจเพราะมันมีเรื่องท่าทีนี้เกิดขึ้น แล้วก็จัดลงกระทรวงต่างประเทศจัดโรงแรมสุรินทร์มาเจสติกให้ท่านแล้ว แล้วก็มีข่าวออกเรียบร้อยแล้วด้วยว่าท่านจะเดินทางไปที่โรงแรมสุรินทร์มาเจสติกท่านไม่ไปครับ มีความสงสัยประการนี้ที่สองตามมาว่า สัปดาห์หนึ่งล่วงหน้าก่อนที่ท่านจะไปเยือนประเทศกัมพูชา ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเดินทางออกจากประเทศกัมพูชาไปประเทศฮ่องกงโดยออกจากประเทศกัมพูชาในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ แล้วก็ไปถึงประเทศฮ่องกงครับในวันเดียวกัน ก็คือมีการเดินทางโดยอดีตนายกล่วงหน้า1สัปดาห์ เพราะท่านไปเยือนวันที่ 26 ท่านประธานครับกับผม เรียนตามตรงครับทักษิณคิดเพื่อไทยทำเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่เลวร้ายแต่ประการใดเพราะท่านเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีท่านเป็นอดีต ผู้นำพรรคเพราะฉะนั้นไม่แปลกอะไรครับถ้าจะมีการรับฟังแนวนโยบายหรือจะมีการรับฟังวิธีการของท่านอดีตนายกทักษิณในการปฏิบัติราชการแผ่นดิน แต่ด้วยวิธีการแบบนี้ซึ่งกระทรวงต่างประเทศมีการทักท้วงไว้แล้วว่าอย่าไปเจอตรงพื้นที่ดังกล่าวมิฉะนั้นจะซ้ำรอยประวัติศาสตร์ประเทศไทยในปี 2472 ท่านตอบคำถามที่สองผมสั้นๆได้เลยครับเพราะผมจะถามท่านสั้นๆอยู่แล้วว่าการไปในคราวนี้ นโยบายของท่าน ที่ต้องเปลี่ยนที่เพราะอะไร ที่ต้องเปลี่ยนที่เพราะโดยคำแนะนำของท่านอดีตนายก ทักษิณใช่หรือไม่ถ้าใช่ข้อดีคืออะไรครับ ข้อดีคือความสัมพันธ์ประเทศที่เพิ่มมากขึ้น ข้อดีคือผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวหรือว่าประโยชน์ของรัฐ ที่จะเจรจาต่อรองกันอย่างไรขอช่วยบอกหน่อยเถอะครับว่าทำไมเปลี่ยนที่อย่างที่กระทรวงต่างประเทศเขาจัดให้ที่สุรินทร์มาเจสติกที่ไม่มีปัญหา เรื่องพิพาทแต่กลับกลายว่าท่านเปลี่ยนมาที่ตัวปราสาทพระวิหารแล้วเปลี่ยนกระทันหันด้วยครับเพราะก่อนหน้านี้ข่าวไม่ได้ออกมาบอกว่าจะไปเยือนบริเวณดังกล่าว ทำไมครับและมีนโยบายอะไรที่ประเทศไทยจะได้ประโยชน์จากการกระทำของท่านครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
กับท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องนี้นะครับ ต้องเรียนก่อนเลยว่ากระทรวงต่างประเทศเนี่ยไม่ได้เป็นคนดำเนินการเรื่องนี้ นะครับกระทรวงกลาโหมโดยกรมชายแดนเป็นคนทำ นะครับการ ติดต่อทั้งหลายนั้นกลาโหมทั้งนั้นนะครับกระทรวงต่างประเทศนั้นส่งผู้แทนไปกับผมด้วย นะครับส่วนข้อทักท้วงของกระทรวงต่างประเทศ ที่ท่านบอกจองโรงแรมที่สุรินทร์หรือที่ไหนไม่มีนะฮะไม่ได้จองนะครับ เริ่มแรกผมต้องเรียนท่านทราบก่อนว่า ผมได้โทรศัพท์ไปหาท่านเตียบัน ด้วยตัวเองว่าผมจะเยี่ยมทหารขอเจอที่เขาพระวิหาร นั้นที่มันบอกชัดเจนอยู่แล้ว นะครับว่าผมอยากเจอที่ไหน นะครับมันชัดเจนอยู่แล้วที่นั้นนะครับต่อมาก็มีข้อห่วงใยเยอะนะครับ ผมก็ถ้านี่มันติดอยู่3วันตอนนั้นอยู่3วันนะครับเพราะมีรู้สึกเป็นวันมาฆะด้วยนะครับซึ่งทางกัมพูชาก็หยุดนะฮะมารู้วันสุดท้ายที่จะ นะว่ามีคนห่วงใยก็ไปที่อื่นก็ได้ นี่ทางกัมพูชาบอกไม่พร้อมเพราะเขาขออนุญาตมาอย่างนี้เราก็เอาไปที่ก็ไปที่เดิม ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับก็ไปที่เดิม ท่านนายกทักษิณไม่ได้มายุ่งอะไร อย่าไปผูกเรื่องโยงกับท่านนะไม่เกี่ยวผมคิดเองได้เรื่องนี้เรื่องหมูหมูไม่มีอะไรถ้าไปต้องถามท่านนะครับไม่มีเรื่องผลประโยชน์อะไร การไปประชุมกันนั้น บนเขาวิหารนั้นน่ะ ไม่ได้ประชุมกัน2คนหรือก็ 3-4 คน นั่งกันเป็น10นะครับนั่งกันเยอะแยะหมดเลย นะครับในศาลาที่มีอยู่ศาลาหนึ่งนั้นนะครับ ที่ผมไปผมมีวัตถุประสงค์อย่างไร นะครับ เรามียุทธศาสตร์ข้อหนึ่งเรื่องชายแดนว่าที่ท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ได้ไปคุยกับทางกัมพูชาคือ เราต้องทำให้ชายแดนน่ะ มั่นคงและมั่งคั่ง นะครับอันนี้เราก็ต้องทำแล้วก็ผมก็สานต่อมา ผมไปคุยกันในเรื่องนั้นไม่มีเกี่ยวเรื่องชายแดนเลยนะครับเป็นเรื่องของ เกี่ยวกับปัญหาทั่วไปที่เราควรต้องแก้กัน นะครับไม่มีเรื่องเส้นเขตแดนทั้งสิ้น ตรงนี้นะครับแล้วก็ผลที่ประชุมกันมานั้นโรงเรียนท่านทราบเลยว่า วันนี้ท่านทูต ท่านทูตกรุงเฮกอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย นะครับท่านได้รับรายงานจาก คนของท่านที่ไปกับผมบอกว่าไม่มีข้อขัดข้องประการใดข้อพิพาทอะไรทั้งใดทั้งสิ้นที่ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องการพิจารณาคดีศาลโลกที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้ นั่นคือที่สิ่งที่รายงานนี่คือผลที่ได้มานะครับ ผมได้ไปคุยเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกที่ผมก็คุยกับท่าน เตียบันก็คือหนึ่ง เรื่องไม้พยุง วันนี้ต่อไปนี้ประเทศไทยจะเข้มงวดและเด็ดขาดขอให้ท่านดูคนของท่านอย่าเข้ามาตัด พูดสั้นๆนะครับ อันที่สอง เรื่องของชายแดนนี้เราจะแก้ไขกันอย่างฉันมิตรนะครับส่วนเรื่องการ ปฏิบัติตาม คำพิพากษาชั่วคราวของศาลโลกนั้น จะให้ Joint Working Group หรือ JWG นั้นเป็นผู้ปฏิบัติผู้ดำเนินการ ทั้งสองฝ่าย จะทำอะไรเหมือนกัน การไปครั้งนี้เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าไทยกับกัมพูชานั้นสามารถพูดคุยเรื่องนี้ได้ โดยตัวของเราเองสองคนไม่ต้องมีใครมายุ่งเราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันมีนโยบายที่ดีต่อกันนะครับเราก็คุยกัน เรื่องที่สามเรื่องสำคัญ ในการปักปันเขตแดน หลักที่ 43 นั้น คณะกรรมการได้มาพิจารณาแล้วว่าโอเคหลักเขตแดนนั้นตรงนี้ ทั้งสองฝ่ายเห็นแล้วว่าใช้ได้ ว่าโอเคถูกต้อง นะครับ แต่หลักการใน MU 43 ที่เรามีอยู่เราบอกไว้เลยว่าถ้าชาวบ้านเราทำทั้งสองฝ่ายทำงานอยู่ยังไงทำอะไรหากินอยู่ยังไงก่อนอย่าเพิ่งไปโยกย้ายเขา ให้อยู่อย่างนั้นถึงแม้จะติดเส้นเขตแดนแล้วเพราะมีหลายวิธีการที่ มีหลายขั้นตอนที่ต้องทำนะครับเพราะตรงนี้เนื่องจากว่าทางฝ่ายกัมพูชาก็ไม่ให้คนของเราไปทำ ผมไปพูดกับท่าน นะครับ วันรุ่งขึ้นท่านเตียบันก็โทรบอกว่าเรียบร้อยทุกอย่างและณเวลานี้ภาคทหารที่5ของกัมพูชาก็คุยกับเราอยู่ว่าจะให้ชาวบ้านเราไปทำนาอย่างไรต่อไปเหมือนเดิมคือคงสภาพเดิมไว้ นี่สิ่งที่ได้มานะครับงั้นผมคงตอบคำถามท่านหมดว่า ในเรื่องที่ว่าส่งต่างประเทศนั้นไม่ใช่นะครับผมเป็นคน ไปเองนะฮะแล้วก็ไปที่ครับที่ ในเขาวิหารนะ ก็เป็นวัตถุประสงค์แรก ที่จะไปอยู่แล้วนะครับขอบคุณครับ
ท่านอรรถวิชช์มีเวลา2 นาทีนะครับเชิญครับ
ท่านประธานครับกระทรวงต่างประเทศมีข้อทักท้วงไปยังกระทรวงกลาโหมก็คือไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับจริงท่านก็น่าจะบอกว่ากระทรวงต่างประเทศมีข้อทักท้วงอะไรบ้าง แต่อย่างนี้ครับท่านประธานครับด้วยจากว่าการถ่ายทอดกระทู้เนี่ยเป็นการถ่ายทอดสด จริงๆประเด็นที่จะถามท่านสุกำพลเนี่ยมันเป็นหลายเรื่องที่ มันก็ไม่ควรถ่ายทอดสดนะครับก็พยายามจะถามด้วยความระมัดระวังคนตอบก็ตอบด้วยความระมัดระวังในงานนี้นะครับ คือผมกังวลใจแบบนี้ครับท่านประธานครับ ผมก็ยังยืนยันนะครับว่าเป็นข่าวและผมก็ติดตามข่าวอยู่ว่า ตอนแรกก็ดีใจท่านจะไปเยือนที่โรงแรมสุรินทร์มาเจสติกในฐานะที่ท่านอยู่ JBC เนี่ยนะครับ GBC เนี่ยในการดูแลเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีพอท่านเปลี่ยนไปเป็นกระทันหันเนี่ยเลยมีประเด็นข้อกังขาและประเด็นข้อกังขาในท่าทีแบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้น ผมเรียนท่านรัฐมนตรีนะครับว่าสมัยท่านนายกอภิสิทธิ์เองเนี่ย มีการปะทะกันนะครับระหว่างไทยกัมพูชา แล้วก็ทหารเสียชีวิต10นาย ประชาชน4คน ทหาร10นายที่เขาเสียชีวิตไปเนี่ย เขาเสียชีวิตเพื่อรักษามาตุภูมิ เขาเสียชีวิตเพื่อรักษาท่าทีของประเทศไทยที่มีต่อกระบวนการที่จะขึ้นต่อศาลโลกในอนาคต10คนนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ปี54เรามีเสียชีวิตคือ10เอก วุชรินทร์ชาติคำดี นี่ที่ภูมะเขือครับศรีสะเกษ พอมาเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมมีเสียชีวิตอีก9นาย จ่าสิบเอก วิทยะ สวนชูผลจ่าสิบเอกบุญรัตน์สุขจิตพลทหารบุญฤทธิ์ชางามสิบเอกประเวศหาราชทหารพรานสมคิดสมศรีทหารพรานอารีคงนาคพเนา ร้อยตรีอุทัยหมื่นอภัยทหารพรานกึ้งพลสงครามพลทหารธวัชชัยบุญมั่ง10คนที่เขาเสียชีวิตไป9คนเสียที่ปราสาทตาควายครับ เขาเสียเพื่อปกป้องมาตุภูมิและขอเชิดชู สิ่งที่เขาต้องรบสิ่งที่เขาต้องเสียชีวิตจากการปกป้องในการยิงปะทะกันเพราะกัมพูชายิงเข้ามาก่อนเราต้องมีการตอบโต้ เราต้องมีการรักษาท่าทีของเรา ในฐานะเป็นชายชาติทหารเขาก็ดำเนินการตามนั้นจนเสียชีวิต สิ่งที่ท่านไปเยือนประเทศกัมพูชาแล้วไปถ่ายรูปชักภาพกันบริเวณปราสาทพระวิหารเป็นเรื่องที่ล่อแหลมและอันตรายมากครับ และกระทรวงต่างประเทศก็ทักท้วงแล้ว วิธีการแบบนี้ไม่อยากเห็นอีกครับ และผมเองในรายการถ่ายทอดสดวันนี้ก็พูดได้เท่านี้จริงๆครับเพราะถ้าลึกกว่านี้ต้องคุยกันที่อื่นแล้วครับก็ขอฝากเตือนท่านรัฐมนตรีสุกำพลนะครับว่าการดำเนินนโยบาย ท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมท่านไม่ใช่รัฐมนตรีต่างประเทศครับ เพราะฉะนั้นการรักษาท่าทีจำเป็นนะครับ10คนนายทหารที่เขาตายเสียชีวิตไปเขาเพื่ออะไรล่ะครับเพื่อรักษามาตุภูมิเพื่อรักษาท่าทีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่จำเป็นต้องแลกมาด้วยการสูญเสียดินแดนและนี่คือสิ่งที่ฝากเอาไว้ครับในคำถามสุดท้ายคงไม่ถามแล้วนะครับแล้วก็ฝากท่านรัฐมนตรีสุกำพลว่า ความรักชาตินี่สำคัญนะครับและการแสดงออกเป็นเรื่องสำคัญเขายอมสูญเสียชีวิตเพื่อรักษาท่าทีแต่ของท่านการที่ไปถ่ายรูปในแบบนั้นเนี่ยมันจะเสียมากกว่าได้และขอให้ดำเนินการระมัดระวังจากนี้เป็นต้นไปเพราะจะมีคำวินิจฉัยของศาลโลกเกิดขึ้นในปีนี้ครับขอบพระคุณครับ
ท่านอรรถวิชช์ไม่ถามท่านจะตอบไหมฮะ